ฮัลโหล สวัสดีทุกๆคนครับ คลิปนี้พี่ก็จะมาสอนการเล่นแบบสไตล์ RUOK เขาทำยังไงถึงเล่นเก่งเล่นโหดขนาดนี้ มีคนบอกเขาใช้โปร พี่บอกไว้เลยไม่ใช่โปรแน่นอน มันเป็นเทคนิคที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ พี่เลยไปเอารหัส RUOK เก้าเก้าเก้า มาให้ดูกันเลย แต่ก่อนอื่น พี่มีกิจกรรมสำหรับคอเกม Free Fire และเป็นแฟนคลับช่อง MIXS ด้วย พี่มีบัตร Garena มาแจกทุกๆวันศุกร์สำหรับใครที่อยากได้รอติดตามนะครับ โอเค มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า การที่จะเล่นเก่งแบบ RUOK นั้นใครๆก็ทำได้ อันดับแรกเลยคือเทคนิคการยิง RUOK จะเน้นยิงลากหัว คือการกดยิงแล้วดันเมาส์ขึ้น อ่า จะโดนหัวพอดี อ่า เทคนิคที่สองคือการเล็งที่ลำตัว แล้วกดกระโดด อ่า เป้าจะขยับไปโดนที่หัวพอดีเลย อ่า นี่คือเทคนิคสองเทคนิคที่ RUOK ใช้ อ่า ก่อนที่จะทำแบบนี้ได้ ก่อนอื่นต้องมาตั้งค่าในเกมก่อน อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่า RUOK ตั้งค่าอะไรบ้าง การตั้งค่าพื้นฐาน อ่า ทั่วไปก็ไม่มีอะไรมากก็ขั้นสูงอยู่แล้ว อันนี้เราไม่ต้องสนใจอะไรมาก อ่า การตอบสนอง อ่า ของ RUOK เนี่ย คือมองรอบๆของเขาเนี่ยศูนย์เลย กล้อง Red Dot สามสิบ scope สอง เอ็กซ์ แปดห้า scope สี่ เอ็กซ์ เนี่ย เก้าสาม scope เอ ดับเบิลยู เอ็ม เนี่ยศูนย์ นี่คือตาม RUOK เป๊ะๆ อันนี้ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมาก แล้วก็ตัวควบคุม อ่า ก็ประมาณนี้เลยฮะสำหรับแล้วแต่คนถนัด อ่า ขับรถเนี่ยเน้นสองมือดีกว่า แล้วก็นี่ตัวช่วยเล็งนี่คือสำคัญที่สุดสำหรับคนที่ยังเล็งไม่แม่นสำหรับมือใหม่เนี่ยคือตัวช่วยเล็งเนี่ยคือมันจะดีอย่างหนึ่งคือมันช่วยเราเล็ง แต่ข้อเสียของมันคือเราลากมันไม่ค่อยขึ้น มันชอบติดตัว แต่สำหรับคนที่เก่งขึ้นมาหน่อยก็ปิดเมื่อ scope scope คือการคลิกขวาแล้วก็ยิงยิงยิงที่เล็งที่หัวได้เลย แต่สำหรับคนที่เก่งแล้วควบคุมเอง คือเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าดีดีที่สุดแล้วลากหัวปั้งปั้งปั้งเออนั่นแหละ พี่ก็ลองฝึกควบคุมเองแล้วรู้สึกว่ามันดีกว่าช่วยเล็งอ่ะ อ่า นี่คือประมาณนี้ ต่อไปคือการปรับแต่งปุ่ม ปรับแต่งปุ่มเนี่ยคือพยายามเน้นว่าหน้าจอเนี่ยพยายามให้มันกว้างๆเอาปุ่มมันออกไปให้หมด ให้มันไปอยู่ข้างๆให้หมด เราจะได้เห็นเป้าหมายชัดๆ อันนี้คือแบบ RUOK เป๊ะๆเลย คือเขาเอามาไว้ตรงนี้ คือเราจะได้เห็นตรงเนี้ยเผื่อเราเห็น เขาเรียกว่าเป้าหมายเดินผ่าน เราจะได้ยิงได้เลย อ่า ส่วนวิธีการลากก็ไม่ยากอะไรมาก ก็เราก็จิ้มไปที่ไอคอนแล้วก็ลากไปลากมาได้เลย สำหรับ อ่า อย่างเช่นเนี่ย เราจะลากไปลากมา แล้วจากนั้นเราก็พยายามซ่อนมัน ปรับขนาดมันก็ได้ให้ขนาดมันเล็กลง เล็กที่สุดเลยก็ได้ จากนั้นเราก็ความโปร่งใสนั่นแหละ ก็ปรับ ปรับ จริงๆ ปรับตามตำแหน่งที่เราชอบมากกว่าถนัด เมื่อเราจัดตำแหน่งตามที่เราต้องการแล้ว ต่อไปก็คือการมาตั้งค่าใน BlueStacks คือการตั้งปุ่มควบคุม เพราะมันพวกนี้มันใช้ควบคู่กันเนี่ย ไม่นั้นมันจะเมาส์มันจะไม่ เขาเรียกว่าไงปุ่มจะไม่ทำงาน ถ้าเราไม่มาตั้งค่าตรงนี้ อ่า ตั้งค่าตรงนี้ก็คือนี่เข้ามาที่ อ่า control อ่า จากนั้นเราก็จะมีอยู่สองหมวดหลักๆเลยก็คือหมวด smart กับหมวด standard สำหรับมือใหม่ แนะนำให้เป็นหมวด smart เล่นหมวด smart ไปก่อน หมวด smart นี่มันดีอย่างหนึ่งคือเวลาเราจะเล่นหรือจะอะไรอย่างเงี้ยปุ่มมันจะออกให้อัตโนมัติ อย่างเช่น ปุ่ม เมาส์ไอ้มุมเนี่ย เมาส์เวลาเมาส์ขึ้นเมาส์อะไรอย่างเงี้ยคือมันจะขึ้นให้อัตโนมัติเลย ถ้าเป็นหมวด standard เนี่ยข้อเสียของมันคือเราต้องมานั่งกด เอฟ หนึ่ง คืออย่างพี่นี่ตั้งเป็น เอฟ หนึ่ง ก็คือ basic เลย กด เอฟ หนึ่ง ปุ๊บเนี่ยเมาส์จะขึ้นมา เวลาเราเข้าเกมปุ๊บเนี่ยเวลาเราจะเล่นปุ๊บเนี่ยเอ้าทำไมมันหันซ้ายหันขวาไม่ได้อ่าน้องต้องซ่อนเมาส์ก่อนกด เอฟ หนึ่ง อ่าจากนั้นถึงจะขยับได้ อันนี้เข้าใจนะหลายคนโอ๊ยทำไมตั้งเป็นหมวด standard แล้วขยับเมาส์ไม่ได้ นี่แหละเราต้องเก็บเมาส์ก่อนมันถึงจะขยับได้เนาะเข้าใจนะ อ่าสำหรับใครที่พยายามอยากจะปรับแต่งปุ่ม อย่างเงี้ยเห็นปะปุ่มมันไม่ตรงอย่างเงี้ยอ่าจาก ข้างหลังเห็นไอคอนด้านหลังปะปุ่มไม่ตรงอย่างเงี้ยคือเราจะเล่นไม่ได้ คือเมาส์คือปุ่มมันจะไม่ไปเลย เราต้องมาปรับปุ่มให้มาตรงกับด้านหลัง อย่างเช่นพี่ปรับไว้ตอนนี้ เออ standard เห็นปะตรงข้างหลังเป๊ะ อ่า ที่อย่างเงี้ยเราก็สามารถกดได้เลยว่า อ่า เราจะใช้ปุ่มไหนเนี่ย เราสามารถเลือกปุ่มได้ แต่พี่จะมาสอนวิธีการสร้างตัวนี้ใหม่ คือเราจะใช้เป็นอันนี้ก็ได้ standard เราก็ลากลากสามารถ reset ได้ แต่พี่ขอแยกออกมาต่างหาก คือเราจะ save เก็บไว้ไง อ่าถามว่าทำยังไง แยกออกมาอย่างนี้ แล้วก็สร้างปุ่มนี้ทำไง ถ้าเราสร้างโครงโครงโครงใหม่เลยอ่ะ คือมันจะไม่มีปุ่มให้ พี่แนะนำให้น้องมาที่ อย่างเช่น น้องจะทำหมวด standard ใช่ไหมเข้าไปที่หมวด standard จากนั้นน้องเห็นตรงนี้ไหม อ่า export กด export เข้าไป จากนั้นเลือกไปที่ standard จากนั้นก็นะครับ export เข้ามาในเครื่องของเรา คือเหมือนการเซฟไฟล์ลงเครื่องของเรานั่นเอง พอเราเซฟไปเรียบร้อยแล้ว เราก็เหมือนจะได้หมวด standard ออกมา แต่ตัวนี้ยังไม่มาใช่ไหม ให้เรามาที่ import import ตัวนี้ อ่า เข้าใจนะ กด import ปุ๊บ มันจะเข้าไปที่หน้าไฟล์ของเรา จากนั้นให้เราเลือกที่เราเซฟไว้ตรงไหน เอาที่เราเซฟไว้นะ อย่างพี่เซฟไว้ที่หน้าเดสก์ท็อป คือหน้าจอเลย อ่า จะขึ้นมา Free Fire ที่เราเซฟไปเมื่อกี้นี้ อ่า ดับเบิลคลิกเข้ามาเลย จากนั้นกดที่ Standard อ่า จากนั้นเราก็ Import เข้ามา ปุ๊บ อ่า ไฟล์ Standard อันใหม่ก็จะโผล่มาเป็น Standard สอง เข้าใจยัง นี่ที่พี่เซฟมาจาก Standard แรก จากนั้นน้องๆก็มาจัดให้ตรงกับปุ่มที่เรา อ่า อย่างเช่นนี่หดลงไป อย่างเช่นปุ่มเดินพี่ลากไปอยู่นู่นเลยอยู่ใน หลืบ อ่าไอเขาบอกว่าเวลาเราลากมาติดข้างล่างเนี่ยมันจะติดติดเมาส์อย่างเงี้ยนะ อ่า ให้จับข้างบนนี้นิดนึง อ่า นี่มันปุ่มสร้างใหม่เราอย่าเพิ่งไปสนใจ ปิดไปแล้วก็ลากลงมา อ่า มันจะซ่อนได้ประมาณนี้ จากนั้นน้องก็หาปุ่มที่เราคิดว่าเรา อ่า อย่างเช่นนี้ ปุ่มตัวนี้ปุ่มวิ่งมานี่ อ่า ปุ่มสกี อ่า จัดให้ตรงปุ่มที่เราต้องการ เดี๋ยวพี่มันจะสอนปรับปุ่มสร้างปุ่มอีกทีหนึ่งจัดให้ตรงก่อน อ่า นี่กระเป๋า จัดให้ตรงปุ่ม อันนี้อะไรก็ไม่รู้เอาออกไป อ๋อ C C คือคุกเข่า Z นอน อันนี้คุก อาจัดให้ตรงปุ่มประมาณนี้ เอา อันนี้ปุ่มใหม่เราปิดไปเราไม่ยังไม่ได้ยังไม่ได้สร้างตอนนี้ คลิกขวา ช่องว่างกระโดด อ่า จัด เห็นปะจัดเข้าที่เราต้องการ อันนี้เป็นปุ่ม เอฟ หนึ่ง ถ้าเราใช้โหมด standard เราต้องพยายามกด เอฟ หนึ่ง บ่อยๆ เพราะนั้นเมาส์ไม่ขึ้นมามันจะไม่ขยับอย่างที่พี่บอกไป เดี๋ยวพี่จะลองเล่นให้ดู อ่า จากนั้นนี่ปุ่ม R เปลี่ยนปืน อ่าสองเอาเอาให้ตรงนะ ถ้าไม่ตรงมันจะไม่ขยับเลยอันนี้ มีหลายครั้งเนี่ยปุ่มปืนเนี่ยเวลาเราตั้งค่าเสร็จแล้วโอ๊ยทำไมปืนมันเปลี่ยนไม่ได้ อาจจะเห็นว่าโหมดของ standard เนี่ยมันไม่มีเลขหนึ่งใช่ไหมเราสร้างได้ครับกดเลขหนึ่งตรงนี้ จากนั้นเรากดไปที่เลขหนึ่งหนึ่งที่เราจะสร้าง อ่าหนึ่งเสร็จแล้วมันจะเป็นเลขหนึ่งอย่างนี้ใช่ปะถามว่าจะเพิ่มปุ่มเลขหนึ่งนี่ทำยังไง ให้น้องไปที่โหมด smart จากนั้นน้องเห็นคำนี้ปะไอ้ตรง L ก็ได้ L ปุ๊บเนี่ยมันจะมีโค้ดขึ้นมาเห็นไหมโค้ดให้เราคุมปุ๊บ copy copy อ่า เข้าใจนะ อ่า ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวพี่กดให้ดูอีกรอบหนึ่งอ่า มาที่โหมด smart นะ เห็น smart ไหม ไปที่ L ก็ได้ง่ายๆ ที่มันจะมีหัวมุมตรงนี้ เป็นรูปขีดๆคลิก จากนั้นคุม คุมอ่ะ คุมครอบ เสร็จแล้ว copy โอเค เนี่ยแหละครับ จากนั้นเข้าไปหมวดที่เราสร้างเมื่อกี้นี้สอง แล้วปุ่มที่เราสร้างเมื่อกี้คือปุ่มหนึ่ง ปุ่มหนึ่งอยู่นี่ จากนั้นเรานี่เลยครับ ครอบมา แล้วก็วาง เข้าใจนะ จากนั้นลบตรงนี้ออกไปโค้ดไอคอนตรงนี้ อ่า ลบได้ถึงนี่ให้ถึง H เลยนะ จากนั้นก็มาที่ปุ่มที่เราจะ จะเขาเรียกว่าไงนะ จะ จะเขาเรียกว่าจะกดอ่ะ อ่า อย่างเช่นหนึ่งเราจะให้เป็นปืนนี่ ตรงนี้เราก็คลิกขวาที่ตรงรูปปืนปุ๊บ อ่า รหัสมันจะขึ้นมาอัตโนมัติ นี่คือเราตั้งค่าปุ่มเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้เป็นหนึ่งโอเคนะ จากนั้นก็เสร็จเรียบร้อย อ่ะ ตอนนี้ปุ่มหนึ่งก็ใช้ได้แล้ว ปุ่มหนึ่งก็เราย้ายมานี่ อ่ะสี่ไปไกลๆสามไปไกลๆมันไม่อยู่ตรงนี้ไง มันไม่ตรง นี่หนึ่งสองสามอ่าสามอยู่ตรงปุ่มนี้คือเป๊ะๆเลย อ่ะสี่เนี่ยจริงๆมันเป็นตัวเพิ่มเลือดไปอยู่นู่น คือพี่ตั้งค่าไว้ไม่เป็นเพิ่มเลือดไงตรงนั้น อ่า หลักๆก็ประมาณนี้การสร้างปุ่ม อ่ะอ่ะเดี๋ยวพี่สร้างให้โดยปุ่มหนึ่งอ่ะปุ่มอะไรดีอ่ะอ่ะจริงๆตัวนี้พี่พี่พี่ว่ามันกดยากนะ ถ้าเราไม่ต้องการเราปิดไปเลย พี่สร้างปุ่มวิ่งปุ่มใหม่ พี่จะเอาเป็นตัว Q ให้มันใกล้ๆกับ W จะได้เดินไวๆอ่ะจากนั้นเราก็โค้ดที่เราก๊อปมาเมื่อกี้นี้เราไม่ต้องไปก๊อปใหม่แล้ว เราก็คลิกขวา แล้วก็ลากมาวางได้เลย แล้วเราต้องลบตรงนี้ออกนะ เพราะมันไม่ใช่โค้ดของมัน ลบออก จากนั้นมาที่ปุ่มวิ่ง วิ่งตรงนี้นะ แล้วน้องคลิกขวาปุ๊บ อ่ะโค้ดขึ้นมาแล้ว อ่ะแล้วตัวนี้พี่จะบอกอย่างหนึ่งไอ้ตัวนี้คือปรับความเร็ว จริงๆมันเจ็ดห้ามันก็ดีอยู่แล้ว แล้วแต่คนจะปรับนะห้าสิบก็ได้ หรือบางคนก็สามสิบแต่พี่ว่ามันดั้งเดิมดีอยู่แล้ว ปรับไปปรับมาเดี๋ยวมันไม่ไป อ่ะเรียบร้อยแล้วก็มาย้ายมาที่ Q ทีนี้เดี๋ยวปุ่มวิ่งเราจะเป็นปุ่ม Q แล้ว อ่า เข้าใจนะ นี่คือการสร้างปุ่มแบบง่ายๆ เพราะไปดูช่องอื่นเขาไม่สอนอย่างนี้ไง อันนี้คือพี่ศึกษาด้วยตัวเอง ทำไปทำมาก็โอเค อ่ะ เริ่มเหมือนละ อันนี้คืออันเก่าที่พี่ทำไว้ อันนี้คืออันใหม่ที่พี่สร้างให้ดูเมื่อกี้นี้ เข้าใจเนาะ อ่ะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เราก็บันทึก เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูว่าหลังจากปุ่มเนี้ย คือมันโอเคไหม อ่า หลังจากน้องจัดน้องดูว่าตรงไหม เออ จะบอกอะไรอย่าง เวลาเราตั้งค่าปุ่ม standard เสร็จแล้วอ่ะ มัน มัน มันจะขึ้นมาเกะกะหน้าจออย่างนี้เห็นไหม อ่า หลายคนเห็นไหม คือหรือของพี่เป็นคนเดียว แต่พี่มีวิธีปิดมันอยู่ คือเข้าไปที่หมวดเมื่อกี้ใหม่อีกทีนึง อ่า หมวดที่ตั้งค่า จากนั้นน้องคลิกทีละอันเลย คลิกขวา อ่ะ แสดงปุ่มบนหน้าจอปิดไปให้หมดเลย อ่ะ ปิดไปให้หมด มันจะได้เกะไม่เกะกะหน้าจอปิดไปให้หมดเลย เข้าใจนะที่พี่ทำเนี่ย อ่า ซ่อนไปแล้วมันจะได้ไม่เกะกะหน้าจอ ซ่อนไปทีละอัน ซ่อนไปให้หมด โอเค เอาอันนี้มัน ไปไม่จำเป็น อ่า ถ้าน้องอยากสร้างปุ่มไหนน้องก็ เนี่ย จริงๆมันมีให้เลือกหลายแบบหลายๆปุ่ม แต่พี่เอาตัวนี้นะ skip นะ skip นะในการสร้างปุ่ม อ่า ตอนนี้ปิดให้หมดก่อน มันเกะกะหน้าจอไง พี่ไม่ได้ตั้งตั้งแต่แรกไง อ่า standard อย่างเงี้ยคือมันต้องมาตั้งด้วยตัวเอง ถ้าไม่เหมือนไม่เหมือนโหมด smart smart นี่มันซ่อนให้อัตโนมัติไง อันนี้อย่าไปปิดใช้งานนะ เลื่อนลงมา อันนี้เป็นสำคัญสุด เออ นี่ ที่ เอฟ หนึ่ง ก็คือตัวเมาส์ของเรานั่นเอง คลิกขวา อ่าสำหรับอันนี้ แน่นอนหลายคนก็ถ้าจะเอาแบบช่องดังเลยอย่างเช่น ruok เนี่ย ความไวของเมาส์เขาใช้ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง เว้ยเกิน เกินหนึ่ง กับ ตัวนี้ความว่องไวอันนี้เขาใช้หนึ่ง แต่แล้วแต่คนถนัดนะ พี่ใช้อย่างเงี้ยไม่รู้ว่ามันจะแรงเหมือนเขาป่ะนะ อ่ะเดี๋ยวพี่ขึ้นของเขาให้ดูเลยแล้วกัน อ่ะจริงๆปรับแค่นี้พอแล้ว ส่วนบิตเนี่ยคือไม่ไม่ไม่จำเป็นมากมันอยู่ที่คอมพิวเตอร์ของน้องมากกว่า หลักๆเลยก็ประมาณไอ้สองตัวนี้แหละ อย่างอื่นก็ไม่ไม่ไม่จำเป็นอะไรมาก ก็ประมาณนี้ อันนี้เราเรียบร้อยแล้วก็สองอันนี้คือความไวของน้อง จริงๆมันปรับตามความความถนัดของน้องดีกว่าเนาะ โอเคนะ โอเค เราปรับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปิดไป แต่ส่วนใครที่จะปรับเหมือน ruok ก็ปรับตามหน้าจอได้เลย ตามเขาเลยก็ได้ แต่ขอบอกว่าไอ้ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง เนี่ย ผมพี่รู้สึกมันอืดอะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลองเล่นให้ดูว่ามันอืดจริงป่ะ อ่ะตอนนี้ปรับเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาไปหนึ่งพี่ขอปิดนี้ให้หมดก่อน ปิดหมดทุกทุกปุ่มแล้ว อ่า อย่างเงี้ย ปิดแสดงหน้าจอหมดทุกปุ่มแล้วเราก็บันทึก อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับการตั้งค่าปุ่มก็ไม่มีอะไรมาก ก็เดี๋ยวไปลองเล่นกันดู อันนี้เราเปิดเต็มหน้าจอ จากนั้นพี่ก็จะลอง test โหมด ฟรีสไตล์แล้วกัน ไม่รู้จะไปรอดป่ะนะ เดี๋ยวเรามาลอง test ปุ่มดูว่าตั้งค่ามาแล้วเราใช้ปุ่มได้ไหม ปุ่มที่เราตั้งค่ามาเมื่อกี้นี้ โอเค เดี๋ยวลอง test ปุ่มดู อ่ากระโดดไป กระโดดไปแล้ว อาจจะเห็นว่าเมาส์เห็นไหมเมาส์มันไม่ไป คือของโหมด standard จะเป็นอย่างเงี้ย ให้เรากด เอฟ หนึ่ง อ่ะ โอ้โห แต่เห็นอะไรไหม เออเมาส์ไม่ไป คือแบบตั้งค่าแบบเนี้ย ไอ้นี่อะไรเนี่ยขึ้นมาหน้าจอมันเป็น เห็นป่ะเมาส์ไม่ไป พี่ว่ามันเป็นที่เนี่ยแป๊บนึงนะ แป๊บนึงพี่ต้องปรับตั้งค่าใหม่ ไปเป็นที่เราตั้งค่าเหรอฮะ เนี่ย เอฟ หนึ่ง เนี่ยมัน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง พี่ว่ามันเอื่อยไปก็เปลี่ยนเป็นสองดู แล้วแต่ความถนัดของคนพี่ลองเปลี่ยนเป็นสองดูนะ อ่า จากนั้นเราก็ปิดไป อ่า จากนั้นเต็มหน้าจอ โอเค อ่า เราอย่าลืมกด เอฟ หนึ่ง เพราะไอ้ตัวนี้มันต้องกด เอฟ หนึ่ง บ่อยๆ จากนั้นเราก็มาเลือกปืน เดี๋ยวพี่จะลองไป test ดูว่า โอเคไหมกด F อ่า F F เห็นไหมต้องกดเมาส์อีกแล้ว เมาส์ เมาส์หาย ต้องเลือกเมาส์อีกรอบหนึ่ง อ่า จากนั้นก็เลือกปืน เฮ้ย เป็นหนึ่งนะ F มันจะยากนิดนึงสำหรับคนที่ยังเป็นมือใหม่อยู่ คือ อ่ะ เดี๋ยวลอง test test ดู ว่าเห็นปะเมาส์ มันต้องกดเมาส์ เอฟ หนึ่ง F เอฟ หนึ่ง ตลอดอะสำหรับคนที่ ใช้โหมด นี่ standard อะนะ อ่า อันนี้ก็ มีอะไร อ่าต้องกดเมาส์ออกมาเพื่อจะซื้อของ อ่า ประมาณนี้ อ่า เลเวลสามไปเลย โอเค อันนี้ไม่ต้องหรอก โอเค ประมาณนี้ แล้วก็กด เอฟ หนึ่ง เพื่อจะออกไปบู๊ อ่ะ เดี๋ยวลองไปดูว่าใช้ได้ไหม เปลี่ยนปืนได้ปะ เห็นปะเปลี่ยนปืนไม่ได้ จะเห็นว่าเปลี่ยนปืนไม่ได้ คือ เอ้า ไม่ใช่ไม่กดปุ่มผิด <laughs> เราไปกด F เฉยเลย อายเขาเนี่ย เออ โอเค ตอนนี้เปลี่ยนปืนได้ปกตินะครับ ปุ่มที่ตั้งไว้เมื่อกี้ โอเคนะ จากนั้นเราไปบู๊กัน test test ดูเฉยๆอันนี้ โอเค เรามาลองเล่นกัน ก็แน่นอนครับต้องกด เอฟ หนึ่ง นะ ไม่งั้นเมาส์มันถึงจะขยับได้ อ่า กด Q วิ่งได้ปกตินะ มันคืออะไรเนี่ย มันขึ้นมาหน้าจอพี่ พี่ยังแก้ไม่ได้เลยนะ ไอ้รูปเมื่อกี้เนี้ย เปลี่ยนปืนปกติ โอเค เปลี่ยนปืนแล้ว เป็นปืนพกเฉยเลย น่าเห็นเปล่า ก็หลักๆเลยต่อมาก็คือความคล่องตัว เราต้องเล่นปุ่มให้ชิน ถ้าเราชินแล้วเราก็จะยิงได้แม่น อ่า เราตั้งค่าปุ่มมาแล้วก็ฝึกให้ชิน ฝึกให้คล่อง เล่นไปเรื่อยๆ จนคล่องแล้วเดี๋ยวเราก็เก่งเอง ต่อมาตัวละครของไอเทมต่างๆ skin ปืน สำคัญเลย สายเปย์มีของดียังไงก็ได้เปรียบ สายฟรีไม่ต้องน้อยใจไป ยังมีของฟรีจากเกม รอติดตามกิจกรรมต่างๆ เกมนี้มีของแจกเยอะ
Nick, you're stupid.
อย่างสุดท้ายเนี่ยสำคัญที่สุดน่าจะเป็นอันดับแรก ๆ เลยด้วยซ้ำนั่นก็คือต้องมีคอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟนดีๆ เครื่องต้องแรง อ่าบ้านพี่เนี่ยมีคอมพิวเตอร์อยู่ สอง เครื่อง เครื่องหนึ่งกาก เครื่องหนึ่งพอใช้ เวลาเล่นกันเนี่ยเทียบกันรู้เลย เครื่องกากเนี่ยทั้งช้าทั้งอืด แถมกระตุกอีก คิดดูถ้ามีคอมดีๆแรงๆ ยังไงก็โหด ทีนี้เข้าใจหรือยัง คนเก่งๆเนี่ยเขามีของดีกันทั้งนั้น ส่วนที่เล่นเก่งเนี่ยมันอยู่ที่ฝีมือหรือความคล่องตัว แล้วก็ไหวพริบ จะบอกว่าฝีมือฝีมือสำคัญไหมอ่าหลักๆเลยคือแบบอุปกรณ์ของอะไรต้องพร้อม ถ้าพร้อมเนี่ยยังไงก็ก็เก่งอ่ะเออว่าอย่างนั้นเถอะ โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว พี่ก็บอกไปหมดทุกอย่างแล้วก็น้องๆก็ไปฝึกกันดูแล้วกัน อ่า แล้วก็อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมบัตรการีน่าฟรีทุกๆวันศุกร์ อ่า โอเค คลิปนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อน บาย